สามศูนย์เจ็ดหก งานหนังชามัวธรรมชาติ ตัวนี้งาน cross body นะคะ เป็นงาน cross body สามลอน สามศูนย์เจ็ดหก คุณพี่ราคาน่ารักเหมือนเดิม ราคาป้ายค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ปกติป้าย สามพันสี่ร้อย กัญญาจะให้ ซี เอฟ กัน สองพันสามร้อยเก้าสิบ เนาะ สองสามเก้าศูนย์ นะ คุณพี่ กัญญาให้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับราคา live สดเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความสูงค่ะ อยู่ที่ หก นิ้ว ความหนาค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า พิมพ์ หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวก เพราะอะไรฐานกระเป๋าตัวนี้มันจะกางได้นะคะ คุณพี่มันจะแบบยืดยืด เวลาคุณพี่ใส่ของลงไปมันจะยืดออกแบบนี้ ด้านหน้าค่ะ สอง กระดุมแม่เหล็ก ด้านในตรงนี้เป็นงานซับด้วยหนังวัวเช่นเดียวกันนะคะ ผ้าซับในสีแดงสวยมากนะ เปิดไปค่ะ ตัวนี้เป็นงานหนึ่งซิปนะคะ เปิดทีเดียวคือใช้งานได้ครบทุกช่อง ใส่พาสปอร์ต ใส่ book bank นะคะ ตัวนี้กระเป๋าสตางค์ยาว กระเป๋าตังยาวเน้นเป็นแบบซิปเดี่ยว เน้นเป็นแบบความหนาไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้งานสามพับบางนะคะ ใส่ได้นะคะ ความยาว เจ็ด นิ้วครึ่งกระเป๋าสตางค์นะคะ เจ็ด นิ้วครึ่งใส่ได้ หนึ่ง pocket ด้านหน้า ตรงกลางกัญญาเพิ่มเป็นช่องซิปให้ ช่องล้วง คุณพี่มันจะไม่ใช่แค่สามช่อง เปิดมาด้านในมันจะมีช่องล้วงด้วยอ่ะตัวนี้ หนึ่ง สอง ช่องซิปกลาง ช่องถัดไป ซิปล้วงหลัง คุณพี่ใบนี้สวยมาก งานใหม่ล่าสุด ซิปด้านหลังอีกหนึ่งเส้น ซิปด้านหลังคืออย่างกว้าง นี่คุณพี่ดูนะ เจาะตามหน้ากว้างของตัวกระเป๋าเลย เพราะฉะนั้นช่องด้านหลังนี้คือใช้ประโยชน์ได้แบบอย่างเยอะ สามศูนย์เจ็ดหก ค่ะคุณพี่ใส่ cross body กัญญาใส่ให้ดู อ่ะ ตัวนี้ อะไหล่จะเป็นสีทองปัดนะคะ แล้วก็ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน อันนี้คุณพี่ไม่ต้องห่วงเลย สายสะพายยาวคือสะพายแบบคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงนี้เอาจริงคือยูนิเซ็กนะ คุณผู้ชายก็เอ่อสะพายได้ หลังๆเนี้ยถ้าเกิดแบบเป็นคุณผู้ชายแบบออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะ เขาก็ชอบนะทรงนี้นะ คุณพี่ สามศูนย์เจ็ดหก ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสีพร้อมส่งนะคะ ดำตาลแล้วก็แทนค่ะ คุณพี่ดำตาลแทน อ่ะ คุณพี่สีดำ สีดำตัดกับผ้าซับในแดงคืออย่างเลิศมากเลยนะ เลิศมากเลย